สำหรับการเข้าใช้งานนะครับ LTAX Online นะครับตัวใหม่นะครับในใน ตัวปัจจุบันนะครับก็ให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบจากนั้นนะครับระบบก็จะแจ้งนะครับ โอ พี ดี นะครับก็คือ โอ ที พี ไปยังเมลนะครับเราก็ ไปที่เมลที่เราลงทะเบียนรับนะครับรหัสเอาไว้นะครับสามแปดแปดสี่สามเจ็ด เราก็ สามแปดแปดสี่สาม สี่สามเจ็ด นะครับ การที่เราจะไปคีย์ข้อมูลนะครับในระบบ LTAX Online ก็คือเข้าไปที่ นะครับทะเบียนทรัพย์สิน ไปที่ข้อมูลทะเบียนทรัพย์สินนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องค้นหาเจ้าของกรรมสิทธิ์ก่อนนะครับ กดที่ค้นหาเจ้าของกรรมสิทธิ์ ตัวแรกที่จะให้ค้นหาก็คือค้นหาจากเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสมมติว่าสามแปดหนึ่ง ค้นหาจากเลขบัตรนะครับ มีหรือยังยังไม่มีนะครับ อันดับที่สองก็มาค้นหาจากชื่อนะครับ ชู เกียรติ ค้นหาจากชื่อนะครับชูเกียรติที่เราจะเอานะครับไม่มี เมื่อไม่มีนะครับค้นหาจากเลขบัตร ค้นหาจากชื่อไม่เจอก็ให้เราเพิ่มนะครับเพิ่มข้อมูลเจ้าของทรัพย์สินด้านล่าง นะครับเลือกบุคคลเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ชื่ออะไรคำนำหน้านาย บ้านเลขที่นะครับตรงนี้ นะครับจังหวัดนะครับ ตามบัตรประชาชนนะครับที่เขาแจ้ง คลิกตรงนี้นะครับที่อยู่ปัจจุบันนะครับก็คือที่อยู่ปัจจุบันของเขา จากนั้นก็บันทึกนะครับเราได้เจ้าของทรัพย์สินได้เลขบัตรได้ชื่อนะครับได้ที่อยู่มาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับเราจะไปเพิ่มในส่วนของที่ดินก็ให้เรากดที่นะครับดินสอแก้ไข เพิ่มที่ดินนะครับก็คือหากเขามีอยู่หนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลงแล้วนะครับ เราจะเพิ่มที่ดินอีกหนึ่งแปลงก็คือเพิ่มที่ดินใหม่นะครับ ประเภทที่ดินนะครับเป็นอะไรขนาดแปลงที่ดินสมมุติว่าเป็นนะครับ สิบ A A ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ประเภทที่ดินก็คือประเภทอะไรก็คือสปกนะครับผมจะสมมุติว่าสปกสปกไม่มีเลขที่เอกสารสิทธิ์อยู่แล้วนะครับจะมีเลขระวางก็ อาจจะเป็น สี่เจ็ดสองห้านะครับ บางทีอาจจะมีแค่เลขระวางกับเลขที่ดินนะครับ ตรงนี้นะครับหากมีนะครับเลข อักษรโรมันก็ให้ใส่นะครับส่วนมากก็จะเป็น ตามนี้ แล้วก็ระวัง ยู ที เอ็ม นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูนะครับตรงนี้เป็นของ เทศบาลตำบลบ้านสดิษ ที่อยู่ของเขานะครับก็คือไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็คือที่อยู่ปัจจุบัน แต่นะครับที่ดินแปลว่าเขาต้องอยู่ในตำบลนะครับบ้านสดิษ ตรงนี้นะครับที่ดินทุกแปลงต้องอยู่ในตำบลบ้านสดิษ ตรงนี้ก็ให้เลือก นะครับ สมมุติว่าเขามีอยู่สิบไร่นะครับศูนย์ห้าศูนย์ตารางวานะครับตรงนี้ก็ศูนย์นานศูนย์ตารางวา ราคาประเมินนะครับ สมมุติว่าเขาราคาประเมินตรงนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบต่อตารางบาทต่อตารางวา ก็ให้ใส่ได้ตามนี้ จากนั้นก็บันทึกนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับชูเกียรติเขามีที่ดินสปกหนึ่งแปลงนะครับ สิบไร่ นะถ้าเราจะเพิ่มที่ดินแปลงที่สองในชื่อของชูเกียรตินะครับเราก็มาเพิ่มตรงนี้ได้